นะครับ แคมป์ไฟ แคมป์ไฟ ตอนนี้เราเข้า มาในระบบสำรวจ ที่สถานที่ก็คือ นี่นะครับตรงนี้ ปางอุ๋ง จันทบุรี โอ้โห ซอฟต์ พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ เออ มา จุดไฮไลท์ของเขาก็คือ สถานี่นะครับ เขาไม้แก้วรีสอร์ท ค่าเข้าชมจากทั่วทั้งโลกนะครับ ก็ ก็ แล้วก็ เจอป้าย ก็เป็น มี ขยะเยอะนะ เป็นทะเล สวยเลย เป็นเหมือนห้องน้ำ ชมวิว มันมีไลฟ์กัน เช้าด้วย มันตื่น ก็ได้เลย อ่ะเดี๋ยวเอารถจอดถ่ายเลยดีกว่า จะได้เห็นด้วยโอเคเดี๋ยวนะตอนนี้เรามาถึงเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบน กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับโอเคเดี๋ยวผมจอดรถแป๊บหนึ่ง นะครับ เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็คงจะนอน ในนี้นะครับเพราะผมนัดเพื่อนมาอีกคันหนึ่งนะวันนี้เรามามีเพื่อนมาด้วย ก็โอเค วิวก็ สวยๆประมาณนี้เลย เออ ก็ประมาณนี้ก็ทะเลมันจะออกเงียบสงบแต่เดี๋ยวเราไปนอนอยู่ปลายแหลมเลยนะครับน่าจะเห็นวิว ได้ชัดเจนกว่านี้ เออมากับน้องพยูนนะครับอยู่กับท้องทะเลของเรา แห่งนี้เดี๋ยวจะต้อง ขึ้นไปที่ด่านเก็บค่าธรรมเนียม ก็คงอยู่แค่ตรงนี้ครับเนี่ยขึ้นไปก็ถึงเลยเนี่ยตรงนี้ อ่า
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
นี่นะครับเราเข้ามาแล้ว ก็เมื่อกี้คุยกับเจ้าหน้าที่ก็ยัง ไม่ได้ลงตัวเรื่องเรื่องการจอดรถบ้านเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าค่ารถเข้าในหกสิบบาทค่าคนอีกสามสิบ นะครับก็อันนี้เลทนี้ประมาณนี้ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์จอดรถแล้วจอดรถตรงนี้ขนของข้ามถนน นี่นะครับ แคมป์กาว ห้องน้ำนี่อยู่ตรงไหนครับ ห้องห้องน้ำนี่เข้าได้ตรงไหนบ้างครับห้องน้ำ
ห้องน้ำมันอยู่นี่ฮะ
อยู่นี่เนาะ
อยู่นี่กับอยู่นู่นอ่ะมีอยู่
ตรงนู้นคือจุดนู่นเลยใช่ไหมครับ
เออไกลเลย
อืมได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนิดนึงขอบคุณครับ อ๋อห้องน้ำคือนี่เลย โอเคนี่คือลานกลางเต็นท์ ก็คือห้องน้ำอยู่ไกลเลย เดี๋ยว เดี๋ยวโทรถาม นี่นะครับ นี่คือลานหินสีชมพู นี่นะครับจะเป็นหิน สีชมพูประมาณนี้ นี่คือห้องน้ำ แยกชายหญิง ก็คง ถ้านอนตรงนู้นผมก็อาจจะอาศัยอาบน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวเดินชมก่อนครับ <laughs> อ๋อในห้องอาบน้ำ นี่ห้องสุขานะ ก็ ติด หันหน้าออกทะเลอย่างนี้เลย นะครับมี ก็มีห้องอาบน้ำเยอะเลยข้างหลัง มีอ่าง ล้างหน้า สุขาชาย โอเคออกมาก็เป็นทะเล เดี๋ยวผมเคลียร์กับเพื่อนก่อน สำหรับจอดรถนอน อ่าตอนนี้เราก็กำลังเลือกอ่ะเดี๋ยวผมจอดรถก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ นี่แหละครับตอนนี้เราเข้า มาแล้วก็ไปสำรวจ จุดกางเต็นท์หนึ่งลานตรงนู้นนะครับตรงนู้น แต่คราวนี้ มันจะมีตรงนี้อีกลานหนึ่ง ซึ่งก็มีห้องน้ำอยู่ แต่จุดที่จะให้จอดรถ นอนได้ก็ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันไม่มีห้องน้ำ ตอนนี้เรากำลังจะ รอเพื่อนที่กำลังตามมามาดูก่อน มาเช็ค ตรงนู้นเป็นวัดแขมหนูนะครับ ที่เราขับรถไปเที่ยวกัน นี่คือหินสีชมพูก็ประมาณนี้นะครับสีประมาณนี้ นะ ก็ใครไม่เคยมาเที่ยวก็ลองมาดูกันได้หินสีชมพู นี่เลยนะครับพระอาทิตย์ ขึ้นมาจาก ขอบฟ้าแล้ว ของเช้าเช้าวันที่หนึ่งของมะม่วงแก้วนะ เอ่อของช่องมะม่วงแก้วและ น้องพยูนนะ มาอยู่กันที่ ริมหาดทราย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และพันธุ์พืชนะครับ หินสีชมพู นี่เลย ประมาณนี้เลย ขาออกมาก็จะเห็นลานแบบนี้เลย มีลานฮอ โอเคครับไปก่อนครับขอบคุณครับ อย่างนี้เลยทะเลทะเล ตรงนี้จะเหมือนก็เป็นอ่าวนะครับ จะเป็นอ่าวเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
เหมือนทะเลหมอก
นี่นะครับวิวทิวทัศน์
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สอง อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
อืมลงไปกางเต็นท์ได้เลยนะเนี่ย
ถอน
นี่นะครับทางเข้ามาในช่วงแรกก็เป็นถนนแบบนี้แหละครับ
นี่สวนมังคุด
แล้วก็ผ่านสวนเงาะสวนมังคุดสวนอะไรพวกนี้แหละครับ ตรงนี้เป็นหน่วยพิทักษ์อ่างเก็บน้ำ
เป็นอารมณ์หมอกลอยเหมือนปางอุ๋งค่ะก็เลยไปนั่งถ่ายรูป
นี่นะครับเขาบอกว่าเป็น ปางอุ๋ง จันทบุรี นะฮะห้วย ตาโบ ตาโบตาโบ เออ นะฮะจุดจุดไฮไลท์ของเขาก็คือ สะพานยื่นออกมานะ เดี๋ยวลงไปดูกัน เดี๋ยวผมต้องไปเอากล้องอีกอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับแต่ตอนนี้เป็นอุทยานแล้วนะครับก็ขอเขาเข้ามา ถ่ายรูปเข้ามาเที่ยวดู โอ้ ใช้ได้เลย นี่เลย ก็คงไม่ได้นอนนะครับเพราะว่า <laughs> เพื่อนผมอีกคันหนึ่งเขามี เขามี สัตว์เลี้ยงด้วย ก็เข้ามาก็เลยไม่ได้เอาลง เดี๋ยวผมเอากล้องมาถ่ายรูปนิดนึง ส่วนห้องน้ำน่าจะอยู่ ด้านนู้นเนาะ ห้องน้ำจะอยู่ไกลหน่อยหนึ่ง นี่คุณลุง ก็
วันนี้มานอนนี่
<laughs>
อย่างนี้ครับในโลกเขายังเหมาลาน
ได้ผมนอนไม่ได้ผมมีสุนัข แต่เดี๋ยวผมแค่ขอเขาขึ้นมาดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มากี่คืนแล้วครับเนี่ย
ดีครับหนุ่มสวัสดี คืนนี้เพิ่งเพิ่งมาคืนแรกฮะเมื่อคืนนอนอยู่น้ำตกกระทิง
เออ
เมื่อคืนนอนอยู่น้ำตกกระทิง
เดี๋ยวเราต้องหาที่นอนใหม่ <laughs> เขามีสัตว์เลี้ยงมา
เขาห้ามสัตว์เลี้ยง
ใช่ครับ
ถ้าคนน้อยๆนะเราดูแลดีๆไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นหรืออะไรต่างๆนะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ไม่ยอมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทุกที่เลย
รู้ เขาเขาอย่างนี้แหละเขากลัวเขาเอาก็ตัดปัญหาไปเลยอะไร
<laughs>
เขากลัวว่าเดี๋ยวหมามือ
อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราขอรีวิวเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายกล้องมีปัญหาอยู่ ก็มีตรงเมื่อกี้มีห้องน้ำเลยไปนะครับแล้วก็ตรงมีตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ส่วน ตรงนี้ก็คง กางได้อีกจุดหนึ่งมั้ง ก็มาเลือกหาที่กาง อืม เอาละครับเดี๋ยวเราไปหา ที่พักกัน ถ้าไม่ได้แคมป์เดี๋ยวก็ให้ข้างหน้าเขาเขาละครับจะเปิดห้องหรืออะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากจุดตรวจ ที่เก็บเงินเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว สองแล้วนะครับ เอาละครับผม อ่านี่นะครับ เขาไม้แก้วรีสอร์ท หลังจากอกหักจากห้วยตาโบ ก็อาจจะ มาเข้าพักที่นี่ โอ้โหหนูหนูเต็มไปหมดเลย
น้ำตก ไม่เห็นน้ำตกทอง
ตัวนี้
น้ำตกทองนารายณ์
เอ้ยเจ้า เจ้าพยูนน้อยเมื่อกี้คุยกับเจ้าของใจดีก็คือ หัวละร้อย มีห้องน้ำอยู่ข้างในเดี๋ยวเจี๊ยบขับเข้าไปวน
ได้ใช่ไหม
ได้แต่ว่าจ๋อมเขาแนะนำว่าลองเข้าไปดูน้ำตกข้างในอีกสองที่
น้ำตกข้างใน
เออเขาแนะนำเข้าไป
อ๋อ
มีที่ที่จอดนอน
อ๋อ
ก็ตรงนี้ได้อยู่แล้ว
อืม
เออ
อ๋ออันอันเออดีไว้เจ้าของที่แดนแทนที่จะได้ตังค์อืมอืม
เออเขาใจดีใจดีเมื่อกี้ใจดี เนี่ยติดเลยแต่ถ้านอนที่นี่เราก็เข้าเข้าไปเที่ยวนั้นได้ใครอยากจะเดิน
อืม เป็นไง
ขายต้นไม้ด้วยไอ้พึ่งชอบวะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูจุด ตรงตรงนี้เป็นเขาไม้แก้วรีสอร์ทนะครับมีบ้านพักด้วยซึ่งตรงนี้อยู่ติดกับ ลืมไปแล้วพึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยตาโบ
ตาโบ
ตาโบ อ่าซึ่งมีเดินทะลุเข้าไปได้แล้วก็ไปถ่ายรูปตอนเช้า นี่แหละครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุด แล้วก็อนุญาตให้ จอดรถนอนหรือกางเต็นท์เนี่ยได้ด้วยแต่เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเดินทะลุได้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวจะรู้ น่าจะมี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย เสร็จแล้วก็คือหัวละหนึ่งร้อย มีห้องน้ำให้อยู่ข้างในแต่นี้ผมกำลังเข้ามาดูนะครับ ก็เขาบอกให้กลับขับเข้ามาน่าจะเป็นตรงไหนไม่แน่ใจห้องน้ำ <coughs> โอเค น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละอ๋อมีน้ำอยู่ข้างในติดกัน โอเคเข้าใจละไปเดี๋ยวผมไปดูจุดกางเต็นท์อื่นต่อไปครับ ทางเข้าน้ำตก มะกอก ข้างหน้าน่าจะเป็นความอุดมชุ่มชื้นสมบูรณ์ของ ป่าไม้ประเทศไทยนะก็ หวังถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละทำให้เราสามารถ นอน ตั้งแคมป์ได้ เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ พร้อม คงต้องคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราลงไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็มีอ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ มันน่าจะเหมือนกันเลย ไปไปอีก ตอนนี้น่าจะได้ เดี๋ยวข้างหน้าเขียนไว้แล้วครับเหลืออีกกี่เมตร เดี๋ยวเดินไปดู โอ้ แป๊บเดียวเดินมาสองร้อยเมตรโอ้โหเก่งไหมล่ะ นี่นะครับกฎ ห้ามจับปลาห้ามใช้สบู่ยาสระผมห้ามกระโดดน้ำนะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรน้ำตกมะกอก เอ้ย น้ำตก พุ่งมาแรงๆอย่างนี้เลยเห็นไหมครับผม น้ำตกมะกอกมะกอกน้ำตกมะกอก คุ้มค่าที่เดินเข้ามาคุ้มค่าที่เดินเข้ามาห้าร้อยเมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ขาออกคงไม่ถ่ายแล้วนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆวันนี้ มะม่วงแก้วและ น้องพยูนก็ ได้มานอนแคมป์อยู่ที่ นะฮะเป็น หน่วยพิทักษ์ อุทยานนะครับ น้ำตกพลิ้วสี่ แล้วก็ชื่อก็คือเดิมทีก็คือน้ำตกมะกอกนะครับ น้ำตกมะกอก แต่ตอนนี้เป็นหน่วยอุทยานแล้วครับ ก็ อากาศดีครับเนี่ยดูตอนเช้าลม สบายเลย เออ นี่เป็นอีกจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับลานหญ้าสวยๆเลย ตรงนู้นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำแบบใหม่ของอุทยานนะครับ โอเค จะเป็นโฮมสเตย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
เออใช่ โฮมสเตย์
แต่ว่าอยู่ใกล้เขื่อนคีรีธาราใช่ไหม แล้วก็อ่านยังไม่ได้ ถ่ายป้ายอะไรอย่างอื่นเลย นี่นะครับเรามานอนในสวน
สวนลองกอง
มีบุฟเฟ่ด้วย
มีบุฟเฟ่ต์อาหารและผลไม้
มาตามฤดูเลย อ่านไม่ออกแล้วสุโขทัยโอ้ชื่อดัง
อืมสวยอ่ะ
นี่
อืม
สวยเลยนี่ แล้วบุฟเฟ่นี่มียังไงอะครับ
เออตอนนี้ไม่ได้จัดแล้ว เพราะว่ามันหมดหน้าผลไม้
<laughs>
เพราะจะจัดเฉพาะหน้าผลไม้
อ๋อ
คือเราเน้นเอตรงเนี้ยเน้นในพวกผลไม้ พวกทุเรียนพวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันหมดไวทีนี้
หมดแล้ว
ผลไม้ด้วย
ครับครับผมเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์ผลไม้แล้วก็มีกับข้าว
อันนี้ผมถ่าย YouTube ไปด้วยผมอันนี้เผื่อใครอยากมานี่หลังเท่าไหร่เอ่ย
ไม่รู้นะ
<laughs> ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่รู้เหมือนกันรู้ว่าพันกว่าบาทนึงไงเนี่ย
พันกว่าบาทเออมีแอร์ด้วยเนาะ
ครับผมมีมี
เออ
น่าจะอา อะไรนะ เออ
นี่คือชื่อที่พักหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับผม นี่แหละ
โอ
สวน้ภูทิพย์ธารา
นี้บุฟเฟ่ต์คิดหัวเท่าไหร่อะคะคุณ
สวนภูทิพย์ธารา
รู้สึกว่า
ห้าเก้าเก้าไหมเมื่อกี้เห็นในเน็ต
ใช่ใช่นั่นแหละห้าเก้าเก้า
โอ้มีร้านกาแฟ
ขายมี ขายขายขาย
ร้านกาแฟค่ะ ขายไหมคะ
ผมมีหมดแล้วใช่ไหม
โอเคเราคง ห้องแล้วก็มีสวนมีบุฟเฟ่นะครับห้าเก้าเก้า แล้วก็ วิวทิวทัศน์อย่างนี้เลยครับ เพิ่งไปถ่ายร้านกาแฟนู่นเนี่ยสวยเพิ่ง ร้านกาแฟสวย
อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผม พามาดูห้องน้ำนิดนึง ก็ อ๋อเป็นห้องอาบน้ำด้วย ห้องสุขาด้วย หลังจากพาชม ห้องสุขาไปแล้วห้องอาบน้ำไปแล้วก็ ร้านกาแฟ สวย <coughs> สวยๆกับลานนะครับ ทำเป็นสเต็ปขั้นบันไดแต่ละ ชั้นก็ นี่นะครับ น่าจะมีไฟเปิด ให้ เออ
จ้างเขามาสอนใหม่
ก็มาช่วย
โอ้เครื่องหลายตังค์เนาะ
ตอนแรกก็ดูไอ้
อืม แล้วเราไม่ทำไมไม่รับราชการ
หลังนี้สี่แสน
พูดยาก
อ๋อคือไปลองแล้วมันไม่ใช่
ได้
ขออนุญาตถ่ายนะครับผม
เออกับตันหลานหลานหลาน หลานของนะกำลังไอ้นี่เลยอายุสิบห้าสิบหกกำลัง
โอ้โหได้วิวสวยเลยนะเนี่ย
ไปสอบทหารไปสอบมาแล้วไม่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวปีนี้ติวแล้วก็จะไปสอบใหม่
ตรงเนี้ยดูได้แต่โค้งเนี่ยมันจะอยู่ที่
เออโอ้โหดูวิวดิอลังการเลย
เธออีกนะหลานหลานนะ บอกด้วยว่าเออ
โอ้โห
นู่นน่ะขึ้นข้างบนนี่
สรุปง่าย
เรา ไปเขื่อน คีรี อะไรธาราสักอย่างนี่แหละครับหมู่บ้านนี้สวยนะครับเป็นหมู่บ้านทำพลอย มานมนานแล้วเห็นคุณลุงบอกว่าเป็นร้อยปีแล้วที่ดินตรงเนี้ยเพราะนั้นโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม นี่นะครับเราเข้ามาแล้ว มีเขื่อนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีเงาะจากคุณลุงที่ ให้เรามาเมื่อกี้ ด้วยนะ
ในสวน
ครับจากนี่เลยนะครับเราจอด ริมเขื่อนคีรีธารานะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนู้นไม่รู้ว่า เป็นที่ให้เล่นน้ำ มีอุปกรณ์ ด้วย
ต้องกินข้าวไว้ด้วยเหรอ
จากสันเขื่อนเมื่อกี้เราก็ขี่มา นี่นะครับผมไม่แน่ใจว่า จุดที่เราจะกางได้เนี่ย เป็นจุดไหน นี่ตรงนี้เขาเขียนเนี่ยน่าจะเป็นแคมป์
อืม
เนี่ย Jungle Camp ครับ เออก็เลี้ยวเข้ามา ใน Jungle Camp นะครับผมเห็นอ่านแบบคือพอดีเขาทำป้ายไว้ไม่ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็มาดูกัน ก็ตรงนู้นก็น่าจะเป็นวิวริมน้ำ
อืมอ่าง
ริมอ่างเก็บน้ำอะครับแต่เดี๋ยวขอเข้าไปเจรจากับ เจ้าของลานนิดนึง แต่ถ้า แต่ห้องน้ำจะอยู่ อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นวิว เหมืองไกลๆ ก็เดี๋ยวค่อยๆ ก็คงเดี๋ยวเลือกจุดจอดนอนนะครับ แต่อาจจะใกล้ห้องน้ำนิดนึง โอเค ก็มีมาแล้วหนึ่งเจ้านะครับ โอเคครับผม นะเราได้มุมนู้น
ทันสมัยเสียแดงอ่ะ
โอเค นอน Jungle Camp นะครับ ด้านนู้นจะเป็นแอ่งน้ำที่ผมถ่ายให้ดูตอนเมื่อกี้ ก็ คือเราเลือกที่นี่เพราะว่าหนึ่งคือ ต้องการความแบบสบายสบาย เพราะวันนี้มันเป็นวันเสาร์ นะครับ ก็ไปลานที่มันดีกว่านี้ก็คงมีคนมาเยอะครับ เพราะวันนี้วันเสาร์แล้วก็ลานนี้คือ Jungle Camp ร้อยยี่สิบบาทไม่มีไฟนะครับ มีห้องน้ำอยู่นู่นสองห้อง นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีอ่าง อ่างล้างจานให้นะครับ ปัสสาวะชายนั้นอยู่ข้างหลัง สุขาอยู่ที่นี่แล้วไปดูกัน ห้องอาบน้ำเปิดไฟหน่อย อ่า นี่นะครับ มีชั้นวางให้เรียบร้อย มีสุขภัณฑ์ นั่งได้สบาย โอเค แล้วก็มีอ่าง สำหรับล้างหน้านะ อ่า ก็จะมีกระต๊อบนี่ให้ด้วย ใครจะใช้ประโยชน์จากมันก็ได้ โอเค ลมนะครับ สังเกตลมมาแล้ว ตอนนี้เราย้ายแคมป์นะครับ ย้ายจากฝั่งนู้น มาฝั่งนี้ นี่ เราได้วิวนี้ด้วย และที่สำคัญที่ย้ายไม่ใช่เพราะวิว เพราะลม เพราะตรงจุดนั้นน่ะลมไม่เข้าเลย เราก็เลยต้องย้ายมา ตรงจุดนี้แทนให้ได้ลม เพราะฉะนั้นแคมป์ของมะม่วงแก้วและน้องพยูนก็ มาอยู่ในวิวแบบนี้แล้ว อันสวยงามนะครับ อ่า มาพร้อมกันสองคัน นั่นเลย มากับเจ้าโจ๊กเกอร์นั่นนะครับ โจ๊กเกอร์นั่นเป็น แกนเวียนะครับ โตโยต้าแกนเวีย อันนี้เป็น นิสสัน VANETTE แคมป์สวยๆ แคมป์สวยๆ โอเคครับผม